บินตัดหลังคาบ้านไปนะครับ
ข้ามันลูกทุ่งข้า
ผมเห็นไปลง
นอนมุงสีใส
ตัดหลังคาบ้านไหมนะครับ
ผูกด้วยเชือกจูงควา
ผมคิดว่าใช่ครับเดินบิน เอื่อยๆไปเนี่ย
ย
แต่มีสองรังนะครับรังหนึ่งตามเจอแล้วตรงนู้น
เอ็นกายแล้วสิ้นรำเค็ญ
ทีนี้มันก็จะงงหน่อยถ้ามันมีสองสามรังใกล้ๆกันน่ะ
ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้า
เราก็คิดว่าเป็นรังนู้นแต่ดูทางมันบินแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
บาเย็น
มันไปนู่น
ข้ามันลูกทุ่งก็
บินดิ่งดิ่งเมื่อวานผมยืนเฝ้าจนค่ำนะครับ
คงเห็น
มันก็ดิ่งไปนู่น
ข้าเป็นแค่คนชาวนา
เนี่ยครับไปอีกแล้วนะฮะไปอีกแล้ว
ถ้าเองมองข้า
เพียงแต่เมื่อวานมันค่ำครับ ก็เลยไม่กล้า
พวกเขาลา
เรียกถามเจ้าของที่เขา วันนี้ก็เลยมาซ้ำก็มีจริง
สมัย สุดที่เอง
ๆครับผมจ้าเอ๋จริงๆรังใหญ่ด้วย
ทนได้ ตามใจ
รังที่สองครับผม
เธอแก้วตา
ตามมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ไม่กล้าขอเขามาดูในสวนเขานะครับ
จะเป็นหรือชายข้าก็ยังขายมุงแบบของข้า
วันนี้เห็นเจ้าของสวนก็เลยขอเขาเข้ามาดูนะครับ
เองอยากจะรักข้าก็ไม่ว่า
ครับผม ก็เลย
เองจะเกลียดข้า
ว่ามีอยู่จริง ๆครับเมื่อวานตาม
ไม่ว่า สักน้อย
นี่นะครับ เมื่อวานผมตามอยู่ตรงต้นตาลนะครับ เห็นบินเข้ามานี่แต่ผมไม่กล้าเดินลุยมานี่นะ ผมก็เลย
มันใส่กางเกงคนสวย
เลยมาขอใช่ครับมาขอเจ้าของสวนนะครับ
ถ้าเองช้างกางเกงขากลวย
ขอเข้ามาดู แต่ยังไม่ได้ขอเขาดอกว่าเขาจะให้ไหม
คนสวยไม่ต้อง
คือขอเข้ามาดูก่อน
มาคอย
จ้ะ
หากเจ้าบานเย็น
ก็เลยขอเข้ามาดูครับผมก็มีจริง
คิด
ๆ ครับ
ไปเด่นในกลุ่มเลิศลอยอยากจะทิ้งใครเศร้าหงอย
จากที่ตามเมื่อวาน ก็มีจริง ๆครับผม หมานๆครับผม
ข้าจะไม่คอยขวางตา ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีหัว